สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Honda Civic ไดเมนชั่น ตัวนี้เป็นปี สองพันหนึ่ง ครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเจ็ด v-tec ใช้น้ำมันล้วน เกียร์ออโต้เดิมๆ แอร์เย็น สีสวยทั้งคัน คานหน้าคานหลังเดิมๆครับ ภายในไม่มีขาด ภาษีเต็ม รถอยู่แถววัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านใดที่สนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้แล้ว